เมืองก็โดนระเบิด แม่ก็ตาย แถมน้องสาวก็ยังเล็ก ชีวิตอันแสนเศร้าของเด็กชายที่มีนามว่าเซตะ โดยอนิเมะเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า Grave of the Fireflies หรือชื่อไทยว่าสุสานหิ่งห้อย อนิเมะสุดเข้มข้นที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของเด็กชายเซตะ ที่ต้องเอาตัวรอดท่ามกลางไฟสงครามอันโหดร้าย คำเตือน อนิเมะเรื่องนี้มีเนื้อหาที่หดหู่ไม่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า และถ้าหากว่าคุณพร้อมที่จะเข้าไปดูแล้ว ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า มีเด็กชายร่างกายซูบผอมคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเซตะ อายุเพียง สิบสี่ ปี กำลังหายใจโรยรินอยู่ที่ชานชาลารถไฟ เนื้อตัวของเขาสกปรกมอมแมมเป็นที่สุด เสื้อผ้าเก่าจนขาด รองเท้าก็ไม่มีใส่ ผู้คนที่สัญจรไปมาก็ต่างรังเกียจเซตะ ไม่มีใครเป็นห่วง ไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเหลือเด็กชายที่น่าสงสารผู้นี้เลย เซตะล้มลง แมลงวันเกาะที่หน้าเขาราวกับศพที่ยังมีลมหายใจ ปากของเขาสั่นพึมพำเรียกชื่อของน้องสาว ทันใดนั้น ลมหายใจของเซตะก็หยุดลง นายสถานีกำลังเดินตรวจสอบชานชาลาเพื่อไล่ทำความสะอาด เขาเห็นร่างของเซตะแน่นิ่งผิดปกติ เขาจึงใช้ไม้กวาดเขี่ยแขนของเขาด้วยท่าทางรังเกียจเหมือนเขี่ยขยะยังไงอย่างนั้น นายสถานีถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย มีเด็กตายอีกแล้วเหรอเนี่ย เขาพูดเหมือนมันเป็นเรื่องปกติที่พบเจอได้ในทุกวัน นายสถานีเขย่าร่างของเซตะ กระป๋องเหล็กใบหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงก็ตกลงมา นายสถานีหยิบมันขึ้นมาดู มันคือกระป๋องลูกอมที่เก่าจนขึ้นสนิม สภาพยับเยิน เขาเขย่าดูก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางสิ่งอยู่ในนั้น นายสถานีอีกคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าช่างหัวกระป๋องนั่นเถอะ มาช่วยเก็บศพอีกคนตรงนี้ดีกว่า บรรยากาศรอบข้างเซตะนั้นเต็มไปด้วยเด็กกำพร้ามากมายที่ป่วยตายอย่างโดดเดี่ยว นายสถานีคนนั้นเดินมายืนที่หน้าประตูและเขวี้ยงกระป๋องเหล็กใบนั้นทิ้งอย่างไม่ใยดี กระป๋องเหล็กกระแทกพื้น มีเศษกระดูกชิ้นเล็กๆกระเด็นออกมา หิ่งห้อยที่อยู่ตรงนั้นต่างตกใจโผบินขึ้นฟ้า และเนื้อเรื่องก็พาเราย้อนไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราว ในเมืองที่เซตะอยู่ตอนนี้กำลังมีเครื่องบินของศัตรูเต็มไปหมด เสียงไซเรนดังจนแสบแก้วหู เซตะกำลังฝังเสบียงอาหารที่พื้นดินหน้าบ้านด้วยความเร่งรีบ แม่ของเซตะเดินมาพร้อมกับน้องสาว เด็กผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเซสึโกะ อายุเพียงสี่ขวบเท่านั้น เซสึโกะนั้นเป็นเด็กสาวตัวเล็กที่สดใสร่าเริงและก็ติดแม่มากๆ แม่ของเซตะกำลังใส่ผ้าคาดผมให้ลูกสาว และหันมาบอกกับเซตะว่าแม่จะเก็บของที่บ้านไปอีกนิดหน่อย แล้วจะตามเซตะไปที่หลุมหลบภัย แม่กำชับให้เซตะนั้นเดินทางไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เซตะผูกเชือกมัดตัวของน้องสาวเอาไว้กับแผ่นหลังของตัวเอง แม้หญิงสาวจะงองแง แต่เซตะก็ไม่เคยดุด่าเลยสักครั้ง เขารีบเข้าไปหยิบของในบ้าน หยิบรูปถ่ายของพ่อใส่กระเป๋า หยิบตุ๊กตาให้เซสึโกะ แต่ยังไม่ทันจะได้หยิบเสื้อผ้า ระฆังจากด้านนอกก็ดังสนั่น เครื่องบินกำลังจะทิ้งระเบิดแล้ว เซตะรีบใส่รองเท้า ฝูงนกบนท้องฟ้าเริ่มส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว เซตะแหงนมองหน้าขึ้นฟ้าก็เห็นระเบิดนับร้อยกำลังร่วงหล่นลงมา เขาวิ่งหนีเข้าบ้านเฉียดระเบิดไปหวุดหวิด เขากระชับหลังให้แน่น วิ่งไปตามถนนที่ตอนนี้กำลังไฟไหม้ บ้านนับร้อยหลังคาเรือนถูกไฟแผดเผา เซสึโกะร้องเรียกชื่อพี่ชายอย่างเสียขวัญ เครื่องบินยังคงทิ้งระเบิดไม่หยุด ผู้คนต่างวิ่งหนีตายอย่างโกลาหล เปลวไฟลามไปทั่วทุกพื้นที่ บางบ้านก็เพิ่งขนของออกมาเอง สองพี่น้องพักเหนื่อยหน้าหลุมหลบภัย ท้องฟ้าเป็นสีแดงฉาน เขม่าวดำปลิวไปตามสายลม เซสึโกะถามว่าคุณแม่อยู่ที่ไหน เซตะก็ตอบน้องว่าแม่จะไม่เป็นไร แม่ได้นัดพวกเราให้ไปเจอกันที่ต้นสนบนเนินเขา เซสึโกะบ่นว่ารองเท้าของตัวเองนั้นกระเด็นหายไป เซตะรับปากว่าเดี๋ยวจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ แต่เซสึโกะก็บอกว่าหนูมีตังค์นะ แล้วก็หยิบกระเป๋าสตางค์ที่ห้อยคออยู่ให้เซตะดู ในกระเป๋าสตางค์นั้นมีเหรียญอยู่แค่สี่เหรียญ อันที่เหลือก็เป็นพวกเม็ดกระดุมแล้วก็ลูกปัดสีสวยๆ ทันใดนั้นเองฝนก็ตกลงมา น้ำฝนนั้นเป็นสีดำจากเขม่าวไฟ เซตะปีนขึ้นมาถึงบนถนน เมืองที่เคยสวยงามตอนนี้กลายเป็นซากปรักหักพัง บ้านเรือนโดนเผาไม่มีเหลือ ศพคนตายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด เซสึโกะถามเซตะว่าบ้านเราก็ไหม้ด้วยใช่ไหม เซตะบอกว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้น เขาบอกว่าขอให้พ่อลงโทษพวกมันอย่างหนัก เซตะเดินมารวมกับผู้คนที่ยังรอดชีวิตอยู่ บางคนร้องไห้ บางคนเจ็บหนัก บางคนเห็นเป็นเรื่องสนุก หัวเราะชอบใจที่บ้านคนรวยโดนเผา ยืนไปได้สักพักก็มีคนมาประกาศให้ทุกคนนั้นมาหลบภัยที่โรงเรียนก่อน เซตะพาเซสึโกะมาให้หมอตรวจเช็คดวงตา จู่ๆก็มีหญิงสาวที่น่าจะเป็นเพื่อนของแม่เซตะวิ่งมาบอกให้เซตะไปดูแม่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ เซตะมาถึงที่โรงพยาบาล มีคนเจ็บนับร้อย เซตะถูกหมอเรียก เขาหยิบแหวนสีเขียวขึ้นมาวงหนึ่ง แล้วก็ถามว่าแหวนวงนี้เป็นของแม่เซตะใช่ไหม เซตะตอบว่าใช่ หมอพาเซตะมาอีกห้องหนึ่ง ร่างของแม่เซตะนั้นถูกห่อไปด้วยผ้าก๊อซทั้งตัว เว้นแต่ดวงตากับจมูกให้หายใจเท่านั้น ผิวหนังเปื่อยแดงจากการผุพอง แม่ของเซตะติดอยู่ในบ้าน ถูกไฟคลอกทั้งตัว และอาการก็สาหัส หมอบอกว่าจะส่งแม่ของเซตะไปที่โรงพยาบาลในเมือง เพราะอาการของเธอนั้นหนักเกินกว่าที่เขาจะรักษาไหว เซตะเดินออกมาจากโรงพยาบาล ก็เห็นเซสึโกะกำลังนั่งเล่นกองทราย เซตะหยิบแหวนของแม่ใส่กระเป๋าห้อยคอของเซสึโกะ แล้วก็บอกว่ารักษาแหวนวงนี้ให้ดี แม่น่ะไม่สบายมาก แต่แม่จะต้องไม่เป็นอะไร เซสึโกะถามว่าแม่อยู่ที่ไหน เซตะก็บอกว่าแม่อยู่ที่โรงพยาบาล และพวกเราจะไปขออาศัยบ้านป้าอยู่ไปก่อน เซสึโกะก้มหน้ามองพื้นร้องไห้ไม่หยุด เซสึโกะอยากเจอแม่ เซตะรับปากว่าพรุ่งนี้เขาจะพาไปเจอแม่ เซสึโกะนั่งยองๆกับพื้น ยังคงร้องไห้ไม่ยอมหยุด เซตะได้แต่หันหลังฟังเสียงน้องสาวร้องไห้ เขาไม่รู้จะทำยังไง เซตะก็เลยปีนราวเหล็กและหมุนตัวเหมือนตุ๊กตาไขลาน แค่หวังจะให้น้องสาวหยุดร้องไห้ ส่วนเขาจะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ ในที่สุดแม่ของทั้งสองคนก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตลง รุ่งขึ้นโดยความที่อากาศร้อน ศพของแม่ของเซตะจึงถูกหนอนชอนไชอย่างรวดเร็ว ศพของแม่นั้นถูกหามขึ้นรถรวมกับศพอื่นๆ ศพมากมายถูกโยนกองรวมกันและเผาทิ้งในคราเดียว เซตะถือโกศกระดูกของแม่และเดินทางไปที่บ้านของป้า เมื่อเปิดประตูเข้าบ้าน เซซุโกะวิ่งดีใจมาหาเซตะและถามว่าแม่อยู่ที่ไหน เซตะจึงตอบกลับไปว่าแม่ยังไม่หายดีต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล ป้าได้ยินอย่างนั้นจึงได้บอกว่าเธอได้เตรียมที่นอนไว้แล้วให้ไปพักผ่อนเถอะ เช้าวันรุ่งขึ้นเซตะกลับไปเอาอาหารที่ฝังไว้ในดิน ข้าวสาร บ๊วยดอง ปลาแห้ง และไม่ลืมที่จะหยิบกล่องลูกอมของโปรดของเซซุโกะมาด้วย พอมาถึงที่บ้าน ป้าก็ดีใจใหญ่ที่มีของกินมากมาย และบอกว่าอยากจะไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปเยี่ยมแม่ของเซตะ เซตะทำหน้าเศร้าอย่างเห็นได้ชัด เขาบอกป้าว่าแม่ของเขานั้นตายไปแล้ว ป้าแทนที่จะห่วงใยเซตะ กลับตอบว่าว่าทำไมเรื่องสำคัญขนาดนี้ถึงไม่ยอมบอก เซตะตอบสั้นๆว่าเซซึโกะจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้ ป้าก็เลยอาสาเขียนจดหมายแจ้งข่าวให้พ่อของเซตะทราบ ช่วงเย็นเซตะก็ได้พาเซซึโกะไปเดินเล่นแถวลำธาร เซซึโกะวิ่งเล่นอย่างร่าเริง หิ่งห้อยสาดแสงบินเต็มท้องฟ้า เซตะบอกให้น้องสาวหลับตาและอ้าปาก เขาหยิบลูกอมเม็ดหนึ่งใส่ปาก เซซึโกะพอได้ชิมก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ และก็บอกว่าอร่อย สีหน้าของเธอนั้นมีความสุขเป็นอย่างมาก ช่วงค่ำระหว่างกินข้าว ป้าและลุงได้คุยกันถึงภาวะขาดแคลนอาหาร เสบียงแทบจะไม่พอกิน ป้าตักข้าวให้ครอบครัวของตัวเองจนเต็มชาม ข้าวและเนื้อสัตว์ล้นหลาม ผิดกับของเซตะและของเซซึโกะที่มีเพียงข้าวเปล่ากับน้ำซุปเท่านั้น แถมยังพูดจาเหน็บแนมเซตะว่า กินเยอะๆก็ต้องทำงานเยอะๆ ทั้งๆที่อาหารที่กินอยู่ก็เป็นเสบียงของเซตะทั้งนั้น รุ่งขึ้นเซตะพาเซซึโกะไปเล่นน้ำที่ชายหาด ทั้งคู่เล่นน้ำกันจนหนำใจ เซตะนึกถึงตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาเคยมาเล่นน้ำด้วยกันที่นี่ พอเล่นน้ำเสร็จแม่ก็จะพาไปกินของอร่อยๆจนพุงกาง เป็นความสุขที่คงไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกแล้ว พอถึงที่บ้าน ป้าของเซตะก็มาเกลี้ยกล่อมให้เอากิโมโนของแม่นั้นไปแลกกับข้าวสาร อย่างน้อยผ้าดีๆแบบนี้ก็จะแลกข้าวมาได้ถึงหนึ่งถังเลย เซตะเห็นด้วยและยอมให้ป้าเอากิโมโนไป แต่เซซึโกะก็ดึงแขนของป้าเอาไว้ และบอกว่าอย่าเอากิโมโนของแม่ไปนะ และร้องไห้โวยวายเป็นการใหญ่ เช้าวันรุ่งขึ้น เซตะกินข้าวต้มกับเซซึโกะ เซซึโกะก็บ่นงองแงว่าไม่อยากกินข้าวต้มอีกแล้ว เพราะกินแบบนี้มาตั้งหลายมื้อจนเบื่อ ป้าทำข้าวปั้นก้อนโตๆถึงหกลูก เพื่อเป็นข้าวกลางวันให้กับครอบครัวของตัวเอง เซตะจึงปลอบใจเซซึโกะและบอกว่ามื้อกลางวันเราจะกินข้าวปั้นกัน แต่ป้าก็เถียงกลับเสียงแข็งทันทีว่าไม่ได้ แถมยังว่าเซตะเป็นเด็กขี้เกียจ วันๆเอาแต่เที่ยวเล่น ไม่รักประเทศชาติ ในขณะที่ลูกชายบ้านอื่นเขาไปเป็นทหารกันหมด แต่เซตะกลับใช้ชีวิตสุขสบาย เซโกะจึงบ่นป้าว่าไม่ยุติธรรม นั่นเป็นข้าวของของพวกเรา ป้าก็เถียงกลับว่าต่อไปนี้ก็หากินเองละกัน แถมยังพูดถึงญาติในโตเกียวของเซตะ เหมือนจะไล่ทั้งสองคนทางอ้อมอีกด้วย เซตะไปถอนเงินที่ธนาคาร เขาซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวทั้งหม้อหุงข้าว เตาไฟ เพื่อทำอาหารกินกันเอง แต่ทุกอย่างก็หนักข้อขึ้น เวลาที่เซซึโกะร้องไห้ตอนดึก ป้าก็จะด่าพวกเขา เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการร้องเพลง เล่นดนตรีก็ยังกลายเป็นปัญหา ฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลง เพราะป้าได้ด่าเซตะว่าเป็นพวกขี้ขลาด ไม่ยอมไปรบเพื่อชาติ เออาก็หนีลงหลุมหลบภัย ถ้าขี้ขลาดแบบนี้ก็พาน้องไปอยู่ถ้ำซะเลยสิ เซตะก็เลยหนีออกมาอยู่ถ้ำจริงๆซะเลย เขาขนเอาอุปกรณ์เสบียงอาหารมาตั้งรกรากในถ้ำ เขาออกไปเอาซากไม้มาตกแต่งเป็นบ้าน มีห้องครัว เตียงนอน มีลำธาร แม้ไม่ใช่บ้านที่สุขสบาย แต่ก็ไม่มีใครกวนใจได้อีก ชีวิตในแต่ละวันเต็มไปด้วยความสุข แม้อาหารจะขัดสนไปบ้างก็ตาม พวกเขาไม่มีตะเกียง ก็เลยออกไปจับหิ่งห้อยมาใช้เป็นไฟในห้องนอน หิ่งห้อยนับสิบบินอยู่ในมุ้งราวกับหมู่ดาว สองพี่น้องนอนมองหิ่งห้อยจนเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาเซตะก็เห็นเซซึโกะกำลังขุดดิน เขาก็เลยถามเซซึโกะว่ากำลังทำอะไรอยู่ เซซึโกะตอบว่าเธอกำลังทำสุสานหิ่งห้อย เพราะแม่ก็อยู่ในสุสานเหมือนกัน เซซึโกะโกยซากหิ่งห้อยลงหลุม มันทำให้เซตะนึกถึงเหตุการณ์วันที่แม่ถูกเผารวมกับศพอื่นๆไม่มีผิด เซซึโกะบอกว่า ป้าบอกว่าแม่ตายแล้วนอนอยู่ในสุสาน เซตะร้องไห้ออกมา เขาห้ามป้าแล้วว่าห้ามบอกเซซึโกะเรื่องนี้ เสบียงอาหารหมดเกลี้ยง พวกเขาไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยแอบไปขโมยผลไม้กินตามท้องไร่ เซตะพยายามถึงที่สุดที่จะดูแลเซซึโกะ แต่เขาก็เป็นแค่เด็กอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้น เซซึโกะเริ่มซูบผอมตามแผ่นหลัง มีผื่นแดงจากการถูกแมลงกัด หัวก็มีแต่เหาเพราะขาดการดูแล ท้องก็ปวดแสบปวดร้อนจากการขาดอาหาร เซตะแอบไปขโมยหัวมันในยามดึก เจ้าของไร่มาเห็นพอดี เขาทุบตี ทั้งเตะ และต่อยเซตะจนบอบช้ำไปทั้งตัว แม้เซตะจะพยายามอ้อนวอนว่าเขาทำไปเพื่อดูแลน้องสาว แต่เจ้าของไร่ก็ไม่เชื่อ ลากเขาไปสถานีตำรวจยามดึก ทำให้เซซึโกะต้องอยู่คนเดียวในถ้ำท่ามกลางความมืด ตำรวจนั้นไม่เอาเรื่องเซตะเพราะว่าสงสาร แต่ความสงสารก็แลกข้าวกินไม่ได้ เซตะยังคงหิวโหย และอาหารก็หายากขึ้นทุกที วันนี้เขาหามาได้แค่ฟักทองชิ้นเล็กๆ ชิ้นหนึ่ง เซตะเอาให้เซซึโกะกินทั้งหมด ในคืนนั้นมีการทิ้งระเบิดลงมาอีกครั้ง เซตะเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีก็เลยแอบขโมยของมาได้ แต่ก็ได้มาแค่กิโมโนราคาถูกๆ ที่เอาไปแลกกับอะไรไม่ได้เลย พอเซตะกลับมาถึงบ้านก็เห็นเซซึโกะหมดสติอยู่ที่หน้าถ้ำ เขารีบอุ้มน้องสาวไปหาหมอทันที หมอบอกว่าเซซึโกะเป็นโรคขาดอาหาร และบอกว่าเซตะนั้นต้องไปหาอาหารให้น้องกินเยอะๆ ถึงจะหายดี เซตะทั้งโกรธและเสียใจ เขาพยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะดูแลเซซึโกะได้ เซตะอุ้มเซซึโกะและบอกว่าเขาจะไปถอนเงินก้อนสุดท้ายออกมาให้หมด เซซึโกะกอดคอพี่ชายแน่น และบอกว่าอย่าทิ้งเธอไป เพราะช่วงหลังมานี้เซตะต้องออกไปหาของกินอยู่ตลอดเวลา เซซึโกะต้องอยู่คนเดียว เซตะรับปากว่าไปแล้วจะกลับมาหาโดยเร็ว เซตะถอนเงินที่ธนาคาร และได้ยินผู้คนแถวนั้นคุยกันเรื่องประเทศนั้นแพ้สงครามแล้ว เซตะแทบไม่อยากจะเชื่อ เขาถามชายคนนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และถามว่ากองเรือที่พ่อเขาประจำการอยู่ล่ะ ชายคนนั้นก็บอกว่ากองเรือนั้นล่มไปหมดแล้ว ไม่มีใครรอดกลับมาสักคน ความหวังเดียวของเซตะพังทลายลงไปแล้ว เขาคิดมาตลอดว่าอย่างน้อยก็ยังเหลือพ่อที่จะคอยดูแลพวกเขาต่อไป เขาได้เพียงแต่รออย่างมีความหวัง แต่ตอนนี้เขาไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ไม่มีใครให้เขาพึ่งพาได้อีก เซตะกลับมาถึงบ้านพร้อมเสบียงอาหารมากมาย เซสึโกะนอนหมดแรงอยู่ที่นอน ปากอมอะไรบางอย่างเอาไว้ พลางกำลังพูดเพ้อเหมือนคนที่ไม่มีสติ เซตะพูดเสียงดีใจบอกว่าวันนี้เราจะกินกันให้อิ่มเลย เขามีทั้งเนื้อไก่ ไข่ มีนม และก็แตงโมหวานๆมาฝากด้วย แต่เซซุโกะก็ยังคงไม่ตอบ เซตะก็เลยประคองน้องสาวขึ้นมา เขาจำได้ว่าลูกอมในกล่องหมดไปนานแล้ว แล้วตอนนี้เซซุโกะกำลังอมอะไรอยู่ เซตะอ้าปากน้องออกมา ก็พบว่าเซซุโกะนั้นเอาลูกแก้วในกระเป๋าออกมาอมเล่น เพราะคิดว่าเป็นลูกอม เซตะรีบผ่าเนื้อแตงโม เซซุโกะหันมาทางพี่ชายและบอกว่า กินสิ อร่อยนะ และก็ยื่นก้อนหินให้ เซซุโกะหิวจนเห็นก้อนหินเป็นข้าวปั้น เซตะเสียใจมาก เขาร้องไห้และป้อนเนื้อแตงโมเข้าปากให้น้องสาว เซซุโกะพึมพำอย่างหมดแรงว่าอร่อยจังเลย และขอบคุณพี่ชายที่ดูแลเป็นอย่างดี เซตะได้ออกไปหุงข้าวเพื่อเตรียมอาหาร แต่เมื่อเขากลับมา เซซุโกะก็นอนแน่นิ่ง และเธอก็ไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลย เซตะได้แต่นอนกอดร่างไร้วิญญาณของน้องสาว ฝนก็ตกหนัก แต่ก็ไม่หนักเท่าความเศร้าของเขา เซตะนำเงินที่เหลือไปซื้อโลงศพ บรรยากาศรอบข้างเปลี่ยนไป หลังจากสงครามสงบ ผู้คนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตในเมืองอีกครั้ง ความสุขเริ่มผลิบานกลับมาในทุกหนทุกแห่ง เว้นแต่เพียงในใจของเซตะ เซตะนำร่างของเซซุโกะใส่โลง ก่อนที่จะจุดไฟเผา เซตะนั่งเงียบงัน มองร่างของเซซุโกะที่โดนไฟเผาไหม้ตั้งแต่เช้าจนค่ำแล้ว เขายังไม่ลุกไปไหน เช้าวันรุ่งขึ้น เซตะก็เก็บกระดูกของเซซุโกะใส่กระป๋องลูกอม และก็ได้จากเมืองนี้ไป สาระเพิ่มเติมจากอนิเมะ ตัวอนิเมะเรื่องสุสานหิ่งห้อย ได้ดัดแปลงมาจากนิยายกึ่งชีวประวัติของโนซากะ อากิยุกิ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองจบลง เขาได้สูญเสียน้องสาวไปด้วยโรคขาดสารอาหาร เมื่อเขาโตขึ้นจึงได้แต่งนิยายที่ได้ภูมิหลังจากเรื่องราวมาจากชีวิตจริงของตัวเอง และสตูดิโอจีบิที่เป็นผู้สร้างอนิเมะเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจการออกแบบตัวละครเซตะและเซซึโกะจากภาพถ่ายของช่างภาพชาวอเมริกาที่ชื่อว่าโจ โอดอนเนลที่ถ่ายรูปเด็กชายสะพายตะกร้าโดยมีศพของน้องสาวอยู่ข้างหลัง โดยอนิเมะเรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากทุกประเทศว่าเป็นอนิเมะที่มีเนื้อหาที่สมจริงและสะเทือนใจเป็นที่สุด อนิเมะเรื่อง Grave of the Fireflies ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปถึง แปดจุดห้า คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเทศเน่าไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอนิเมะที่เพิ่งจบไป ถ้าหากว่าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์บอกพวกเราในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าหากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก่อนที่จะจากกันไป ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ แล้วเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ